จังหวัดราชบุรีร่วมกับการประปาส่วนภูมิภาคเขตสามเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะเปิดกิจกรรมการอนุรักษ์ลุ่มน้ำแม่กลองเฉลิมฉลอง แปดสิบสี่ พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภายใต้ชื่อที่ว่าทำดีเพื่อแผ่นดินถวายพระเจ้าแผ่นดิน ที่บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาเทศบาลเมืองราชบุรีนายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานเปิดโครงการอนุรักษ์ลุ่มน้ำแม่กลองเฉลิมฉลอง แปดสิบสี่ พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำดีเพื่อแผ่นดินถวายพระเจ้าแผ่นดินโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคเจ็ดในฐานะคณะทำงานและเลขานุการโครงการร่วมกันกับการประปาส่วนภูมิภาคเขตสามและเทศบาลเมืองราชบุรีรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในคณะทำงานจัดขึ้นเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเยาวชนร่วมกันดูแลรักษาและพัฒนาแม่น้ำคูคลองตลอดจนให้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรน้ำและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีกิจกรรมในการเดินขบวนพาเหรดเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้ประชาชนเยาวชนร่วมกันดูแลรักษาพัฒนาแม่น้ำคูคลองกิจกรรมการประกวดวาดภาพในหัวข้อแม่น้ำของฉันในอนาคตการประกวดคำขวัญในหัวข้อโครงการโรงเรียนประหยัดน้ำเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษากิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาบริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาเขตเทศบาลเมืองราชบุรีโดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจำนวน ห้าหมื่น ตัวจากสำนักงานประมงจังหวัดราชบุรีนิทรรศการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเป็นระบบลุ่มน้ำการเตือนภัยน้ำท่วมดินถล่มระบาหมู่บ้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศการดูแลรักษาคุณภาพน้ำผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพน้ำในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กลองการรณรงค์และจัดทำปุ๋ยชีวภาพการมีส่วนร่วมตอบคำถามด้านการประหยัดน้ำโดยมีส่วนราชการเข้าร่วมกิจกรรมได้แก่การประปาส่วนภูมิภาคเขตสามสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่แปดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดราชบุรีโรงเรียนบ้านท่ามะขามตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีและสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคเจ็ดตลอดจนการจำหน่ายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของอำเภอเมืองราชบุรีด้วย
การประปาส่วนภูมิภาคเขตสามราชบุรี ในกิจกรรมต่างๆนะคะท่าน นอกจากนี้แล้วก็ขอขอบคุณประมงจังหวัดนอกจากนี้ในงานนี้ขาดไม่ได้นะคะคณะทำงานรงนะคะ
มีตั้งที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เทศบาลเมืองราชบุรีมีโอกาสในสถานประกอบการร้านอาหาร วัชพืชฟื้นฟูและปรับพัฒนี